บอสไม่ต้องเครียดครับ บอสอยู่กับผม บอสทำได้อยู่แล้วครับ
นี่ ผมจะไม่เครียดได้ไงอ่ะปกติผมเล่นแต่โป๊กเกอร์
บอส บอสต้องไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เผื่อเขามาซื้อบริษัทเราเงี้ยครับบอส
ก็รู้
ต้องยอมหน่อยฮะ
ทำไมคนรวยมันชอบเล่นกอล์ฟกันวะคนรวยไม่ชอบเล่นกีฬาอย่างอื่นมั้งวะ
มันไม่ใช่กีฬาคนรวยหรอกครับบอสมันเป็นกีฬาที่มันสร้างสัมพันธ์กันได้แล้วมันเรื่องธุรกิจเนี่ยมันคุยแค่หลุมสองหลุมนี่มันรู้เรื่องนะบอส บอสทำได้
แล้วคุณพาผมมาตีสนามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยดูเนี่ยข้างหลังก็เป็นตลาดเนี่ยคนอื่นเขาไปตีกันโอ้โหสนงสนามแคดดงแคดดี้สวยๆอะไรแล้วคุณมาอยู่ผมอยู่กับคุณสองคน
มัน มันเป็นสนามซ้อมครับบอสบอสต้องซ้อมก่อนคราวนี้เขาเรียกว่าพัตต์ครับบอสถ้าบอสพัตต์ลงได้นะทุกอย่างมันจะง่ายกว่าเดิมเยอะบอสบอสลองดูฮะ
ไอ้ลูกไอ้ลูกเขียวนี่ตีแรงขึ้นไหมเนี่ยทำไมสีมันพิเศษกว่าอันอื่นนะ
มันเหมือนกันบอสมันเหมือนกันมันแค่สีไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ลองดูบอสโอ้นี่ท่า
ท่าใช่ไหม
ขาขากว้างไปบอสขาเอาแค่เอาแค่ระดับไหล่อ่าระดับไหล่
ขาแคบ ระดับไหล่โอเคโอเค
โอเคแล้วก็
ก้นนะก้น
ก้นก้นแอนนิดนึงแอนนิดนึงแอนขึ้นนิดนึงอ่า
แอนขึ้นแอนขึ้น
แอนแบบทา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  แอนแอนขึ้นพร้อมกันเนเออเออเออ
แน่ๆนะ
เออประมาณนี้บอส
โอเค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 
ใช่ฮะ
ไป
ได้แล้วบอสนะ
อ่าขาแคบนะขาแคบตีตรงตามเส้นไปเลยนะ
ใช่ฮะบอส
น้ำหนักอ่ะ
อืมของผมประมาณแปดสิบห้ากิโลครับ
ไม่ใช่น้ำหนักตัว น้ำหนักการตีเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าแรงเบา
อ่ะบอสขึ้นแค่นี้ก่อนนะ backswing ไปให้ประมาณเลยเท้านิดนึง
อืม
แล้วก็ลงไปให้เลยเท้านิดนึงให้มันเท่ากัน
โอเคโอเค
อ่าให้มันเท่ากันบอสลองดู
เลยเท้านิดหนึ่งนะ
อ่า
งึบ
อ่า ดีแล้วบอสแต่ทิศทางเหลือแค่
โอ้ย ดีอะไรคุณสอนอะไรผมเนี่ย
มันเหลือแค่ทิศทางบอสก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆสิครับมันจะไม่ใช่วันสองวันแล้วมันได้เลยบอสลองดูอีกลูกนึง
ผมเห็นคุณไปอาทิตย์เดียวก็ได้แล้ว
อ๋อได้เล่นกอล์ฟเหรอฮะ
ได้แคดดี้ได้แคดดี้เฮ้ย
บอสลองดูอีกลูกนึงฮะ
อ่าลองดูนะลองดูนะ แอนหน่อย
อ่า
แอน เลยขาตี
ตาย
คุณอาร์ต ผมไม่เล่นละ
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสใจเย็นก่อนบอสจะไปแข่งกับเขา
ผมไม่เล่นละ ไม่เอา ผมไม่เล่นละ
บอสบอสใจเย็นก่อนเอาเอางี้เอางี้เอางี้
ไม่เอา
ผมมีตัวช่วย ผมสนิทกับน้องเขามากน้องเขาคอยช่วยเหลือผมตลอดผมเก่งขึ้นได้เพราะน้องเขาเลยผมสนิทกับ
โปรเหรอ
ผมสนิทกับแคนดี้สองคน
อืม
สองคนเนี้ยงานดีช่วยเหลือหมดเลยอันนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยนะ
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
บอสจริงๆเอาบอสรอนี่บอสรอนี่บอสรอนี่
ผมไม่เชื่อคุณ ผมไม่เชื่อคุณหรอก
เดี๋ยวผมเรียกเขามาแป๊บนึง
ผมไม่เชื่อคุณหรอก มึงเอาเอาอะไรมาล่อผม
บอสรอนี่ก่อนนะ
บ้าบอ
บอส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 น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
โอ้ชื่ออะไรก็เนี่ย
บอส
โอ้ชื่ออะไรก็เนี่ยลูก
บอสใจเย็นบอสบอสเดี๋ยวก่อนบอสใจเย็นค่อยค่อย
ชื่ออะไรอะลูก
ค่อยค่อยบอส
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
น้องคนนี้ชื่อน้องนิก
อันนี้แคดดี้ที่นี่
ใช่
โอ
น้อง้นิกกับน้อง
นาเดียค่ะ
นิกกับนาเดีย
โอ้อันนี้ถ้าเอาจริงถ้าไม่รู้ว่าแคดดี้นะหนูแต่งตัวเหมือนไปฟันอ้อยเหมือนกันนะลูกนะ
ไม่มันก็เรื่องความร้อนเนี่ยฮะ
อ๋อความร้อนเหรอความร้อนเหรอ
ความร้อน นี่น้องเชี่ยวชาญมากแต่นี่บอสห้ามบอกใครนะเพราะว่าเวลาผมไปอ่ะผมก็บอกเมียตลอดว่าผมไม่เคยล็อกแคดดี้เลย
อ้าว อันนี้ตัว secret
ตัว secret เลย
ตัว secret เหรอ
อันนี้รับงานเฉพาะพวกผมใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ โอ้หนูหนูอยู่อยู่สนามนี้กันมานานยังลูก
นานแล้วค่ะ
อ่า
โอ้นานแล้วเหรอนานแล้วเหรอแล้วปกติหนูแบบ ดูลายดูอะไรอย่างงี้เวลาพัดอะไรได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ปกติดูลายเก่งไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวทำลายกรุ๊ปเลยลูกมา
เดี๋ยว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 แม่บอสเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มมีชีวิตชีวาไงบอสลองสิบอสมาเล่นด้วยกันสนุกนะ
จริงป่ะ
จริง
อ่ะลองดูลองดูอ่ะโอเคผมเปิดใจก็ได้
เอาลองให้น้อง น้องสอนสอน
อ่ะเปิดใจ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 
ได้ เดี๋ยวหนูช่วยดูให้ค่ะ
สอนบอสพี่หน่อย อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใครก่อนนาเดียก่อนนะ
นาเดียค่ะ
นาเดียดูไลน์ให้บอสพี่หน่อย
นาเดีย พี่ต้องปรับพื้นฐานยังไงฮะ
ตั้งท่าแบบเมื่อกี้ที่พี่
อ๋อต้องท่าแบบเมื่อกี้เลยนะ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
อ่า ตรงไหมลูกบอกบอกบอสพี่หน่อยตรงไหมลูก
บิดซ้ายอีกค่ะ
บิดซ้ายเหรอคะ
ซ้ายค่ะหนูว่าหนูต้องซ้ายกว่าเมื่อกี้
เอางี้เดี๋ยวพี่บิดอย่างงี้ดีกว่า
ได้
ใจเราจะได้ตรงกัน
ไอ้
อ่ะ
ยังไงบอสพี่เริ่มเคลิ้มแล้วโอเคโอเค
ได้ยังได้ยังได้ยัง
โอเคท่านี้เลยท่านี้เลย
ได้นะ
ซ้ายค่ะซ้าย
ซ้ายอีกนิดนึงปั๊บไป
อ่า
เฮ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยแต่ดีขึ้นเยอะเลยนะบอส
นิดเดียว ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ผมมีอีกคนนึง
อุ้ยน้องสอนเก่ง
นี่น้องนิกนี่น้องนิกบอกเลย
อุ้ยน้องนิกน้องนิกน้องนิกอืมอืม
ใช่โหบอสคนนี้งานนี่เขาสนั่นเลย
อืมเหรอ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 
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวเขาดูลายดูอะไรอย่างเงี้ยบอสแล้วน้องเขาเก็บงเก็บงานเช็ดให้เรียบร้อยเนี่ยโหไม่เช็ดไม้ไงบอสเช็ดให้เรียบร้อยคือมันไม่เลอะหญ้าเลอะอะไรเลย
อ่า อื มอืมอืมอืม
น้องนิกบอก
ค่ะ
บอสพี่หน่อยครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องแอ่นอีกนิดนึงค่ะ
ไอพี่รบกวนตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่ะน้องนิกบอก
พี่อยากจะแบบจังหวะล็อกมือล็อกไม้อย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าไม้ไม้จับยังไงฮะ
อ่ามันต้องทำยังไงนะน้องนิกบอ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 สพี่หน่อย
จับไงฮะเนี่ย
อืม
จับอย่างนี้เลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็แอ่นไปอีกค่ะ
แอนมีอีกครับ
แอ่นไปข้างหลังค่ะ
แอนแบงค์หลังอะครับ
แอ่นไปเยอะๆค่ะ
แอนไปเยอะๆครับ
แอ่นไป
อ่า
แอนไปเยอะๆครับ
อ่า
<laughs> แล้วก็เอาเลยค่ะ
บอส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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวบอส
ไม่ผมจะเป็นลมคุณนะคุณผมจะเป็นลมใช่ใช่ใช่เลยต้องผมต้องดมหน่อยเออผมจะเป็นลม
เอาเหรอฮะเหรอฮะจะเป็นลมเหรอ
อ่ะต่อต่อลูกต่อมือจับยังไงนะลูกมือจับ
อ๋อ จับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็แบบ
อืมอ่าอย่างงี้
อ่า
อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วแล้วไหล่ครับไหล่ไหล่ฝั่งเนี้ยไหล่ไหล่ฝั่งเนี้ยไหล่ฝั่งเนี้ยฮะ
ไหลไปอย่างนี้เลยค่ะ
อื
อ่าบิดงั้นเลยเนาะบิดเลยโอเค
มอืม
แล้วก็แล้วก็แอ่นไปเยอะๆค่ะ
จะตรงไหนฮะตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ถอย ถอยไปอีกค่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่ามาจับ เขาให้จับข้างหลังไม่ไปจับข้างหน้าทำไมเล่า
อืม
ไอเดี๋ยวก็โดนหัวไม้เหล็กหรอก
อ๋อ แอ่น แอ่นอย่างนี้เลยค่ะ แอ่นไปเยอะๆเลยค่ะ
แอนอย่างงี้แอนโอเคเยอะๆนะครับโอเค
แอ่นไปเยอะแล้วก็อก อกแบบขึ้นอีก
อกขึ้นอีก
เชิดเชิด
เชิดเชิดครับโอเค
แล้วก็เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
เฮ้
อุ๊ย
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
ย ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วทีนี้พี่ว่า
ใกล้แล้วค่ะ
พี่อยากได้กำลังใจใกล้ๆได้ไหมครับสองคนเลย
เอาเอาเอา
ได้
สองคนเลย
สองคนเลยไปสองคนเลย
โอเคได้
สองคนเลยสองคนเลยอืม
สองคนเลย อ่าซ้ายขวาประกบเลยประกบข้างเลย
ซ้ายขวาอืม
ชิดเลยชิดเลยชิดเลย
นาเดีย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยนวดเดี๋ยว
ชิดเลย
นานาเดียมือพี่ถูกหรือยังครับมือมือถูก
หนูช่วยนวด โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววาง
โอ้โห
เอาเอาบอสบอสบอสเดี๋ยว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 น้องรออยู่นะ
เฮ้ยมีความสุขเว้ยอยากตีกอล์ฟทุกวันเลยครับ
ลองหลุมใหญ่ก็ได้บอสมา
เอาเราหลุมใหญ่อะฮะ
อ่ะลองหลุมใหญ่ฮะ
ไป
เฮ้ยโอ้ สุดยอดบอส
เย้
เยี่ยมเลยครับ
โอ้ยมีความสุขมีความสุขมีความสุขเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับพี่รู้สึกว่ามาทำงานเป็นแคดดี้อย่างนี้แดดร้อนเดี๋ยวไปอยู่บริษัทพี่
ค่ะ
เอ้ย
หนูเป็นเลขาได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูเป็นเลขาได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่อยากมีเลขาสองคนเพราะพี่ทำงานหลายอย่างมากเลยเอางี้คุณอาร์ต
ครับ
คุณอาร์ตเอ่อตอนนี้คุณคุณทำตำแหน่งอะไรอยู่นะ
ผมก็เป็นซี อี โอลมฮะ
เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
ประมาณอ่าหมื่นสองหมื่นฮะ
หมื่นสองหมื่นเอางี้ถ้าหนูได้คนละหมื่นโอเคไหม
ใช่ฮะ
ขอเพิ่มกว่านี้ได้ไหมคะ
อ่ะได้ดิถ้าสักคนละสามหมื่นไหวไหม
สักร้อยเคก็ได้ค่ะ
ร้อยเคเลยเหรอลูก สัก ห้าสิบเค เหลือ ห้าสิบเค อะไรอย่างเงี้ย
เดือนเดี๋ยวนะ
งั้นงั้นก็ค่อยเจอเดือนละครั้งก็ได้ค่ะ ห้าสิบเค
เอาแต่ถ้า
ไอ้เริ่มจริงขึ้นมาเริ่มไอ้นิกเริ่มจริงขึ้นมาทุกอันแล้วเนี่ย
แต่ถ้าเดือนละร้อยเคไม่มีวันหยุดนะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปขายหุ้นบริษัทแล้วก็ดูแลหนูสองคนเป็นอย่างดีเอางี้คุณอาร์ต
ครับ
คุณอาร์ตคุณเป็น ซี อี โอลมอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ผมขออนุญาตเลิกจ้างคุณเลย
ฮะ
นะผมขออนุญาตเลิกจ้าง
อ๋อให้ไปตีกอล์ฟเหรอฮะ
ผมให้คุณไปตีกอล์ฟเต็มที่เลยเพราะผมดูแล้วคุณใช้วันหยุดวันลาหมดแล้วในปีนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ถือว่าไม่ต้อง notice แล้วคุณก็ออกได้เลยไม่ต้องชดเชยนะเดี๋ยวผมเอาน้องสองคนดูแลในออฟฟิศไปจ้ะไปไปอยู่ออฟฟิศกับพี่ไปครับไปครับไป
เอาออกเลยครับบอส
ไปไปเลยออกเลยออกเลยออกเลย
เอาแล้ว บอส
ออกเลยออกเลย
งั้นก็ของผมด้วยสองคนน่ะแคดดี้อ่ะ
ออกเลย เออไม่เป็นไร
เอาอะไรวะเนี่ย โอ้